ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
คุณครูวัลดานาแพงรัตน์เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และ เจ็ด ณ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ทวัดบุรี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นต้น จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ และระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ คุณครูวัลดานาแพงรัตน์ บรรจุในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกกลาง มิตรภาพที่ แปดสิบสี่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับวิทยาฐานะครูชำนาญการ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ถ่ายโอนมายังโรงเรียนพันดอนวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และได้รับตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปัจจุบัน คุณครูวัลดานาแพงรัตน์ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ณ โรงเรียนพันดอนวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ด้านเกียรติประวัติและผลงานที่ภาคภูมิใจ คุณครูวัลดาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านงานฝีมือและงานประดิษฐ์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนดีเด่น การงานพื้นฐานอาชีพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากสำนักงานประถมศึกษาอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ครูผู้สอนงานโครงงานศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันทักษะวิชาการ งานมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ จังหวัดขอนแก่น ครูผู้สอนงานประดิษฐ์พานธูปเทียนแพ รางวัลระดับเหรียญทอง งานมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ครูผู้สอนงานประดิษฐ์พานธูปเทียนแพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง ระดับชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ ครูผู้สอนงานประดิษฐ์พานธูปเทียนแพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับภาค จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ และเป็นครูผู้สนับสนุนโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรม To be Number One โรงเรียนพันดอนวิทยา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าตัวผมเองนั้นนะครับได้ มาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ได้เดือนเดือนกว่าๆได้มาสัมผัสมาทำงานกับทางป้าเครือนะครับซึ่งท่านเองนะครับเป็นผู้ที่ มี ศักยภาพนะในการทำงานนะครับเป็นครูเป็นแบบครูแบบมืออาชีพ
ครับสำหรับคุณครูวัลดานาแพงรัตน์หรือเราเรียกว่าป้าเครือคุณแม่เครือ ของน้องๆที่นี่นะครับ ตั้งแต่ท่านมาร่วมงานกับเราที่พันดอนวิทยา ก็รู้สึกประทับใจในบุคลิกความ เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนอบอุ่นนะครับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อกับน้องๆที่สำคัญท่านเป็นผู้ที่ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีท่านเป็นผู้ที่เสียสละทุ่มเท ทุกกิจกรรมเห็นท่าน ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
ท่านเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเสียสละทุ่มเทในงานทุกอย่างถึงแม้ว่าท่านจะมีอายุมากแล้วแต่ท่านก็ยังใฝ่เรียนใฝ่รู้คือหาประสบการณ์ต่างๆให้กับตัวเองตลอดเวลาจนกระทั่งท่านได้สามารถได้ทำครูเชี่ยวชาญได้นะคะ
พี่สาวคนนี้เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงาน ตั้งใจทำงาน
คุณครูวรดานาแพงรัตน์หรือแม่เครือ จากการที่ได้ร่วมงานกับท่านมา เป็นระยะเวลาประมาณ สิบสอง ปี ท่านเป็นบุคคล ที่น่าให้เกียรติและยกย่อง ท่านเป็นบุคคลที่เสียสละและทุ่มเทในการทำงาน ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร และลูกๆหลานๆชาวพันดอนวิทยา
ค่ะ คุณครูวรดานาแพงรัตน์นะคะ ท่านเป็นคุณป้า และคุณแม่ของน้องๆในโรงเรียนนะที่มีความอบอ้อมอารีนะคะ ท่านจะคอยให้คำแนะนำให้คำชี้แนะแก่น้องๆในเรื่องของการทำงาน ให้มีความทุ่มเทแล้วก็มีความเสียสละ นอกจากนี้ท่านยังเป็น แบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆในเรื่องของการปฏิบัติตน ให้มีความเหมาะสมกับความเป็นครู สำหรับนักเรียนนะคะท่านก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณครูรุ่นเก่าที่มีความเข้มงวด นะคะในเรื่องของวินัยแล้วก็ความประพฤติของเด็กๆขณะเดียวกันท่านก็ยังเป็นคนสมัยใหม่ที่เข้าใจ ธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นนะคะ
ค่ะคุณป้าก็จะเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะแล้วก็มีอะไรดีๆก็อยากจะให้น้องๆได้รับนะคะเหมือนที่คุณป้าได้ประสบมาสำหรับตัวคุณครูเองนะคะก็คือคุณป้าก็เหมือนแม่เลยนะคะรักคุณป้าเหมือนรักแม่ตัวเองเลยเพราะว่าอะไรถูกอะไรผิดคุณป้าก็จะแนะนำหมดให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างเลยพึ่งพาอาศัยได้ทุกอย่างเลยค่ะ เอาลิลลี่
ค่ะ
คุณครูถามเธอจริงๆนะห้ามปิดบังไม่ต้องกลัวครูวรดาโกรธนะคะคุณครูวรดาเป็นยังไงเอา
ไม่ค่ะ ค่ะ คุณครูระดานะคะ ก็จะเป็นแบบว่า จู้จี้จุกจิกแม้แต่เล็กๆน้อยๆก็ต้องเนี้ยบต้องทุกอย่างเลยครูค่ะ
พวกคือรำคาญไหม
รำคาญค่ะ เช่นแบบว่า ยื่นกรรไกรก็ต้องตามที่ครูบอกค่ะ ก่อนจะออกห้องก็ต้องเก็บกวาดทุกชิ้นแม้แต่นิดเดียวก็ต้องเก็บค่ะครูไม่ได้เลย
ไม่ได้ แล้วเธอรู้ไหมว่าพี่เปิ้ลทำแบบนั้นเพราะอะไรไม่รู้
เพราะอยากให้ อยากให้เราได้ดี
แต่ว่ามันไม่ถูกใจวัยรุ่น
ค่ะ
คุณครูเป็นคนที่เนียบมากในการทำงานค่ะ และครูจะ เตือนทุกอย่างที่ทำผิดค่ะ คุณครูเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆค่อนข้างจะเงียบค่ะ
เป็นคนน่ารักแจ่มใสค่ะ สอนอารมณ์ดีค่ะ แต่บางอารมณ์ก็ไม่ไม่ค่อยดีค่ะ บางอารมณ์ก็เครียดค่ะ สอนดีค่ะทำงานประดิษฐ์ค่ะ เช่น ใบตองใบสีมาลัยหรือว่าเป็นงานผ้าใยบัวค่ะ ก็สอนหนูเป็นอย่างดีค่ะ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงค่ะ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ ว่างๆคุณครูก็มาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ
ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงและกลับมาเยี่ยมนักเรียนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะในโอกาสที่คุณป้าจะเกษียณอายุราชการนี้นะคะ ก็ขอให้คุณป้ามีความสุขในการพักผ่อนอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนๆก็ตามนะคะหากคุณป้าอยากเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ขอให้คุณป้ามีความสุขนะคะในกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยค่ะ
เนื่องในโอกาสที่คุณป้านะคะจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ก็ขอให้คุณป้านะคะมีความสุขนะคะในชีวิตหลังเกษียณขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและเมื่อมีโอกาสอย่าลืมมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะคะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่าน มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป
ในโอกาสที่พี่จะเกษียณอายุราชการ ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และว่างๆกลับมาเยี่ยมน้องๆนะครับ
ค่ะ ในวาระที่ท่านเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครั้งหนึ่ง หวังว่าคุณพี่นะคะ คุณป้าวรดา คุณพี่วรดา จะมาเยี่ยมพวกเราอีก ถ้าเผื่อมีโอกาส ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดไปค่ะ
ครับในโอกาสที่ท่านจะได้พักผ่อนจากหน้าที่ราชการครับก็ถือว่าแสดงความยินดีที่ท่านเดินทางมาถึงวันนี้ด้วยความสง่างามนะครับกับตำแหน่งของท่านครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญด้วยภาระทางราชการท่านจะต้องได้พักผ่อนก็ขอให้ท่านได้อยู่กับครอบครัวลูกหลานอย่างมีความสุขนะครับขอให้ท่านคิดว่าพันดอนวิทยาคือครอบครัวหนึ่งและท่านก็คือเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่พวกเราจะระลึกถึงท่านเสมอ
แล้วก่อนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางป้าเครือด้วยนะครับที่ได้วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการวันที่สามสิบกันยานี้นะครับในโอกาสนี้ผมก็ขออวยพรนะครับอำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลประทานพรให้กับป้าเครือได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานมาให้คำปรึกษามาแนะนำเยาวชนคนรุ่นหลังน้องๆหลานๆที่อยู่โรงเรียนเป็นครูที่โรงเรียนพันดอนวิทยาแห่งนี้ครับต้องขอนะครับอวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อีกครั้งนึงครับขอบคุณครับ